สวัสดีครับวันนี้ มีเหตุการณ์ดาราศาสตร์เกิดขึ้นนะผมใช้โปรแกรม stellarium นะครับ ชอบมากนะโปรแกรมนี้แล้วก็ลูกชายก็ชอบด้วยนะครับ ก็ทำให้เราสังเกตเห็นท้องฟ้าได้ก็เข้าใจได้ง่ายนะครับไม่เป็นแบบมือสมัครเล่นนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะมีโหมดหลายโหมดนะ ที่เราดูท้องฟ้าแล้วมันก็จะเป็นท้องฟ้าอย่างเงี้ยนะ อันนี้ทิศตะวันออกนะช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ก็ ในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมี ทำให้เรา เห็นดาวก่อนกลางวันก็มีดาวนะครับแต่เราไม่เห็นเฉยๆว่าแสง อาทิตย์เนี่ยมันจ้านะครับ เราก็สามารถ เลือกดูได้นะครับ ทำเป็นโหมดกลางคืนได้นะครับ ต้องดูแล้วกันนะครับว่า เราอยากเห็นเส้นนะฮะ อาจจะกำหนดได้นะชื่อนะครับ อยากรู้ว่าทำไมเขาเรียกวัวเรียก อะไรต่างๆนะคนคู่ ก็กำหนดได้นะครับตรง ออปชันของโปรแกรมนี้นะครับ อยากเห็นพิกัดศูนย์สูตร ก็ดูได้นะครับพิกัดขอบฟ้านะครับ จะเยอะเต็มท้องฟ้าก็งงอีกแล้วนะครับเอาออกบ้างนะครับเอาที่เรา เรียนรู้ได้ง่ายนะครับ วันนี้เราสนใจ สัญลักษณ์ตัวนี้นะฮะฝนดาวตกนะครับ เราคลิกรอไว้นะครับเราคลิกรอไว้เพื่อเราจะได้เห็นนะครับ เราจะขยับเวลานะฮะเพื่อให้เห็นการเคลื่อนที่ของกลุ่มดาวนะครับ เร่งความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวสัก2 ทุ่ม ทุ่มกว่าๆก็จะเห็นขาคนคู่โผล่ออกมาแล้วนะครับแถวนี้นะครับแถวนี้ นี่สังเกตสัญลักษณ์ของฝนดาวตกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆกลุ่มนี้ก็มีนะฝนดาวตกแต่มันไม่ เยอะนะครับ แต่ที่ตอนนี้ปรากฏการณ์วันนี้ที่น่าสนใจก็จะมี นะครับ มาแล้วนะฮะ เริ่มขึ้นละ ขาคนคู่นะครับ เร่งความเร็วอีกนิดหนึ่งก็ได้ ช้าลงหน่อย เร่งความเร็วระดับนาทีนะครับก็จะดู นี่ไงฝนดาวตกคนคู่ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เรามองท้องฟ้าไม่มีสัญลักษณ์พวกนี้นะครับลองเอา ภาพกลุ่มดาวออกก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับถ้าเรารู้จักดวงดาวแล้วก็โยงเส้นได้นะครับ เอาชื่อออกบางทีเราก็ไม่รู้ละนะครับ เอาเส้นออกเอ๊ะมันเป็นอะไร ถ้าโปรแกรมนี้จะช่วยให้เราเห็นนะครับเห็นภาพนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ก็2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วนะครับก็ดูทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เฉียงเหนือก็จะเห็น ดาวคนคู่ กลุ่มดาวนะครับแล้วก็มี ฝนดาวตกมาตรงนี้เขาบอกว่าจะมีตามสถิติก็120ดวงต่อชั่วโมงนะครับ นี้ก็ลองสังเกตเป็นมือสมัครเล่นนะครับ ลองใช้โปรแกรม เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเวลาไปข้างหน้านะครับ